อ่านี่ก็
แล้วถ้าถ้าแล้วอย่างนี้ถ้าผมจะเออเปิดเมลอีกตัวหนึ่ง warm เพิ่ม
อ๋อ ก็ต้องเริ่มทำใหม่หมดเลยครับ ต้องล้างเหมือนเดิม แต่อันเนี้ยเพิ่งสมัครใหม่ แล้วก็ได้เลย รอมันอนุมัติอย่างเดียว ผมว่าก็
รออันนี้อนุมัติใช่ไหม
ใช่ รออนุมัติดีกว่า
อืม
อืม ให้มันผ่านไปเป็นอันๆก่อน เพราะว่าถ้าคุณคุณขึ้นสวนเลยในเวลาที่ไล่เลี่ยกันน่ะ มันอันตรายกับบัญชีนี้ด้วย
อ๋อเพราะว่าเข้าไปอยู่ในในเครื่องเดียวกันเว็บเดียวกัน
แต่ถาม ใช่ ใช่ แต่ถ้าใจร้อนก็ทำได้ แต่ก็ต้องเคลียร์เหมือนอย่างที่ผมบอกไปครับ อืม เออรูดไปตรง อ่า นี่แหละ เห็นไหมพอมันผ่านแล้วมันก็แบบดูดีอ่ะ อย่างน้อยคุณก็ แต่เอ้ยแต่ไอ้เครื่องนี้คือเครื่องที่ช้ำมาแล้วใช่ไหม
ทำมาแล้วแต่ก็แล้วก็ล้างไปแล้ว
เออล้างล้างไปแล้ว แต่ไอ้เรื่องการล้างนี่คือ คุณต้องเก็บไว้ในใจนะ เพราะว่าถ้าทุกคนทำหมดอ่ะ แย่แน่
อืม
อืม เพราะว่าถ้าทุกคนทำหมด หรือคุณไปบอกให้ใครทำหมดทุกคนน่ะ มันจะ เอ่อ เกิดการปฏิวัติครั้งใหญ่ของ Google <coughs> ใช่
อ๋อก็เงียบๆไว้
แต่ส่วนของผมอ่ะ ผมไม่ต้องห่วงหรอก เพราะนักเรียนผมน้อย
อืม
ส่วนมากผมรับยิงแอดอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าผมใครลงคอร์สผมนะ ผมตั้งใจผมสอน ผมก็หมดเปลือกอะเน้นๆเต็มๆ แต่มันต้องมี step แต่ต้องดูก่อนว่านักเรียนอะใจร้อนหรือใจเย็น ถ้าอยากจะรีบเอา ผมก็มีสูตรใจร้อนแบบว่าซัดเลย เห็นไหมแต่ถ้าสูตรใจเย็นของผม ไอ้อันเนี้ยผมจะให้คุณรอสักวันหนึ่ง แต่ถ้าคุณใจร้อนผมก็ซัดเลย ก็จะมีโอกาสเขียว
อืม
ห้าสิบห้าสิบ ผมบอกเลย แต่คุณโชคดีที่คุณอยู่ฝั่ง
ก็
ห้าสิบ ที่มันได้
อืม
อืม อ่า โอเค
แล้วส่วนใหญ่ที่ใช้ที่ที่อาจารย์ใช้ยิงนี่แบบว่าบัญชีเดียวป่ะหรือว่าใช้หลายๆบัญชีอะบัญชีแต่เพิ่มบัญชี
ฮะ บัญชี
Google Ads เอาอย่างเงี้ยสร้าง
อ๋อผม ผมใช้เมล เมลหนึ่งต่อหนึ่ง ad แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนใช้เมลหนึ่งหลายๆบัญชีได้ แต่ตอนเนี้ยมันต้องเมลหนึ่งต่อหนึ่ง ad